เออไม่ได้ฟัง
อะไรล่ะยังไม่ได้เปิดเลยเลยอะ แสนรู้เนาะ
ล้ำมากค่ะสมัยนี้ เปิดก่อนเลย
นั่นน่ะดิ
อันนี้ให้ฮือเลยไหมคะหรือว่ายัง
เดี๋ยวฟังแป๊บนึงครูยังไม่ได้ฟังเลย
อ๋อค่ะ ควา
ใช่
มรั
ขึ้นมาก็
ก
เลย
ความรักเอ่ย เจ้า ลอยลมมา หรือ อันนี้ค่ะ
ไม่รู้จะร้องยังไงใช่ไหม
เมื่อตอนนี้ตอนนี้ร้องตอนคลาสเซตติ้งเน็ตไม่ไม่มีสวัสดเลยค่ะไม่ไม่มีตวัดหาเจ้าลอยลมมาหรือไร
หรือไรใช่ไหม
หรือไรอย่างเงี้ยค่ะหรือยังไงเอ๊ะจำไม่ได้ค่ะได้ร้องออกไปเลย
มันได้มันได้สองแบบร้องอย่างนี้ก็ได้หรือ
ค่ะ
หรือ ไร
หรือ เดี๋ยวค่ะเจ้า ลอยลมมา
หรือไร
หรือ หรือ เจ้าลอยลมมาหรือ ไม่ค่ะมันจะชอบ
หรือ หรือ
หรือ เจ้าลอยลมมาหรือ ไร
เออ ตัว นี่เป็นหลบนะ
ค่ะ หรือไร
เออเพราะว่าเพลงอย่างเงี้ยลูกมันมันต้องการความแบบ ละเมียดละไมอ่ะถ้าเราร้อง
ค่ะ
ไปเต็มหมดน่ะมันจะแข็ง
เต็มเต็ม ค่ะ
เงี้ยเขาเขาค่อยๆปล่อยคำอ่ะเขาจะแบบว่า เนี่ย ความรักเอ่ย เจ้า ลอยลมมาหรือ ไร เนี่ย
หรือ
ต้องลมยาวๆอ่ะ
หรือ โอ้ย
ไม่ต้อง ก็ได้ลูก
หรือ
หรือ ไร เออ
หรือ ไร
อืม
หรือไร
Nest ตีความว่าไงเนี่ยเพลงเนี้ย เศร้าหรือสุขหรืออะไร
เศร้าค่ะอ้อนวอนเขา เหมือนเขาอ่ะกำลังจะทิ้งเราไปเขานอกใจเรา
อืม
แล้วแบบเรา เราเห็นเราก็คือถาม
ขอความเห็นใจเขา
ใช่ค่ะ แค่ถ้าก็คือเราถามเขาว่าเออ ทำไมเปลี่ยนไปหรือเปล่าเขาก็แบบเหมือนเขาก็พูดว่าไม่ไม่มีอะไรนี่อะไรเงี้ยมันก็มันยิ่งเจ็บอะค่ะที่แบบเขาไม่พูดความจริงแล้วเรารู้เองเงี้ยค่ะ
อืม อืม
ก็เลยอ้อนวอนขอความเห็นใจเขา
อ๋อ อืม
อย่าเพิ่งไปนะ
<laughs> เหรอครูไม่เคยร้องเพลงนี้ด้วยอารมณ์เศร้าเลยนะ
<laughs> จริงเหรอคะ
เออ ครูเป็นแบบของครูนะของครูเป็นแบบว่า
ค่ะ
เหมือนแบบว่า เออ ก็ยังรักกันอยู่แต่เหมือนกับแบบว่าเหมือนช่วงคบกันอะ
อืม
ยังไม่รู้ว่าจริงจังจริงจังกับเราหรือเปล่าอะไรเงี้ย
อ๋อขอความมั่นใจอย่างเงี้ยเหรอคะ
เออ <laughs> ตรงนี้ก็ไม่ได้ถึงกับแบบว่า ก็คือแค่พูดว่าสงสารฉันมั่งอย่าอย่าให้ฉันต้องช้ำอีกนะอะไรเงี้ย เพราะว่าตอนครั้งที่แล้วครั้งรักครั้งที่แล้วฉันแบบปางตายนะครั้งเนี้ยอย่าหลอกฉันนะอะไรเงี้ยอารมณ์ประมาณเนี้ยของครูนะแต่หนูถ้าตีมาเศร้าก็เศร้าไป
อ๋อ ค่ะ
เออเพราะฉะนั้นก็ต้องร้องเศร้ากว่านี้
ค่ะ
ตอนนี้ไม่ค่อยเศร้า
ค่ะได้ค่ะ
อืม อ่ะ เอาไหม
ความ
ร้องลอยๆมาลูกลอยๆมา
ความ ความรักเอ่ย
เจ้า
เจ้า ลอยลม
ลอยลม
มา
เออไปเลย
เจ้า ลอยลมมาหรือ
มาหรือ
มามา
เฮ้ย
เจ้า ลอยลมมาหรือ ไร
อืม
มาโดนจิต
มาดน
มาโด
อย่าร้องว่ามาดน
น
มาดน จิต มาดน
ใจ
ใจ เสน่หา รักนี้จริงจากใจ
จากใจ
หรือเปล่า ต่อไป
หรือ สแววดังเลย หรือ เนี่ยหรือ
หรือ หรือ
หรือ
คือเพลงเนี้ยมันจะผสมกันนะเสียงจริงเสียงหลบเสียง mix อยู่แถวๆเนี้ยลูกแต่จริงก็จะไม่ไม่ไปไม่ไปเต็มมากไม่คมมากอะค่ะ
อืม ค่ะ
มันจะแบบคุมโทนให้มันนุ่มอะไม่งั้นมันจะแข็ง
อืม หรือ นะคะ
เออ
เราให้เฝ้ารำหา หรือแกล้งเพียงแต่แลตา ยั่วอุรา ให้หลง ลำพอง
อ่ะ ทำไม ค่อยๆปล่อย
ความรักเอ่ย เจ้า ลอยลมมาหรือไร มาโดนจิต มาโดน ใจ เสน่หา